มาแล้วครับ มาแล้วครับ แนวทางครับ แนวทาง แนวทาง รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลิน ก่อนจะไปถึงลาวพัฒนาฮานอยครับ อาจารย์นิรุตก็อยู่ด้วยกันครับ วันนี้อาจารย์นิรุตกำลังเด็ดให้อยู่ครับ เดี๋ยวค่อยดูของอาจารย์นิรุตด้วยนะครับ เป็นคลิปยาวครับ เป็นคลิปยาว ตอนนี้เป็นคลิปยาวครับ อาจารย์นิรุตมั่นใจบ่ครับมื้อนี้
มั่นใจ
มื้อนั้นแค้น แค้น แค้นเนาะ มื้อนั้นบนล่างเลยครับ ตัวใดก็คือมื้อนั้นเด้ออาจารย์นิรุต
796
796 ครับ 79 76 บ่มื้อนั้นเฮ้อ
แม่นครับ
แตกบนแตกล่างครับ ลาวพัฒนาพระอาจารย์นิรุตครับ เพิ่นกำลังเขียนครับ อันนี้เป็นก่อนที่ไปฮอดลาวพัฒนา เบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้าย อ.ดงนาเพลินครับ มีแค่นี้ครับ อันผู้ใดก็ถามหาว่าฝันโค้งสุดท้ายบอกเลยเด้อครับ บอกเลยครับ บ่ฝัน <laughs> บอกนะครับ อาจารย์นิรุตฝันดีบ่ครับเนี่ย นี่แหละครับ เป็นแนวทางของ อ.ดงนาเพลิน รัฐบาลโค้งสุดท้ายครับ อาจารย์นิรุตเพิ่นเขียนอยู่ครับ รอจักแป๊บเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้าย อ.ดงนาเพลินนะครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยครับ นี่ครับ มั่นใจบ่ครับบาดนี้มื้อนี้ โอ้ครับ มี
มั่นใจ
เอาเขียนวันที่เด็ด โอ้ ของอาจารย์นิรุตนี่มีรัฐบาลไทยพร้อมนะครับ มื้อนี้ครับ โอ้ ครับ เพิ่นให้เฮานะครับเนาะ อันนี้เป็นวันที่นะครับเด้อ วันที่ครับ เพิ่นให้เป็นนี่ครับ อาจารย์นิรุตเพิ่นให้เทิงลาวพัฒนา ให้เทิงรัฐบาลไทยครับ มื้อนี้ โอ้ ครับ เอา ดูครับ โอ้ ได้ครับ เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปน้อยนี่นะครับ เพราะได้เป็นแนวทางของพระอาจารย์นิรุตครับ โค้งสุดท้ายกันครับ เทิงลาวพัฒนาครับ เทิงลาวพัฒนาครับ เทิงลาวพัฒนา เทิงอันนี้ครับ เทิงรัฐบาลครับ ต้อมด้วยกันเลยครับ มื้อนี้พระอาจารย์นิรุตครับ เบิ่งเอาครับ ครับ 392 392 92 39 32 ครับ เป็นแนวทางของพระอาจารย์นิรุตครับ 392 39 32 692 62 65 95 ครับ อันนี้สำหรับฮานอยครับ ฮานอยครับ หรือว่าสิบวกกันกับรัฐบาลไทยก็ได้ครับ เป็นของพระอาจารย์นิรุตครับ นี่ครับ เอา เบิ่งต่อไปอีกครับ เพิ่นให้รัฐบาลไทยมางามๆ สดๆ ร้อนๆ นะครับ 1/12/68 1/12/68 มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อครับ นี่แหละครับ ผู้ใดก็ถามหาครับ ถามหา คันว่าพระอาจารย์นิรุตปล่อยก็ลงโลดเด้ออาจารย์ ปล่อยเลยครับ รัฐบาลไทยครับ 895 795 89 85 759 79 75 ครับ ของพระอาจารย์นิรุตสำหรับรัฐบาลไทยครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับเนาะ เพิ่นก็ไปด้วยกันครับ มั่นใจ 100% นะ อาจารย์นี่เพิ่นว่าครับ เพิ่นก็มั่นใจ เฮาก็มั่นใจนำเพิ่นแล้วครับ นี่ใส่ก็วางลงไปครับ เล็กๆ น้อยๆ วางลงไปนะครับ ครับ พอได้นะครับ อันนี้เป็นฮานอยครับ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยครับ ทางใต้นี่ครับ บุ้ยครับ ขีดซื่อครับ พุ่งลุยจุยเลยครับ เอา นี่นะครับ นะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางของพระอาจารย์นิรุตนะครับ สับไปสับมาครับ มีสองอาจารย์อยู่นำกันอยู่นี่ครับ โอ้ย รถกะฮ้างแล้วครับ ลืมถามว่าสิไปบิณฑบาตจังได๋ ย่านได้ย่างเด้ครับ รถฮ้างครับ รถคาดแตกครับ ย่านได้ย่างเด้มื้อนี้ครับ เมตตาช่วยซ่อมรถหน่อยเด้อครับ เอฟซีก็ได้ครับ ช่วยอาจารย์ซ่อมรถด้วยครับ รถฮ้างครับ มื้อย่านได้ย่างอยู่ครับ 3 กิโลกว่าๆ พุ้นนะครับ เอ้า บ่เป็นหยังครับ เอ้า เบิ่งนำกันนะครับ เบิ่งนำกันครับ เป็นแนวทางของพระอาจารย์นิรุตครับ 1/12/68 ลาวพัฒนาครับ แนวทางลาวพัฒนา แนวทางฮานอยทั่วไป หรือว่าลาวทั่วไปก็ได้ครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ เอา มื้อนี้เฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ เงินนี่เนาะ ปัจจัยนี่เนาะครับ พี่น้องเฮา สู่คู่สู่คนครับ บ่ได้โม้ บ่ได้คุย อีหลีครับ เพิ่นแตกบนแตกล่างนี่ครับ 79 76 ครับ มื้อนั้นครับ ป๊าดครับ หน่อยเด้ครับ มีตัวอย่างให้เบิ่งบ่เนาะ อาจารย์นิรุตเขียนได้ไสเนาะนี่นะ ให้เบิ่งกันนะครับ เบิ่งโลดครับ ตัวอย่างครับ เพิ่น มื้อนั้นครับ พระอาจารย์นิรุตเข้าครับ 79 76 เบิ่งดูครับ 79 กับ 16 ครับ มื้อนั้นเพิ่นเข้าครับ แน่นอนบ่ครับ 79 กับ 16 เข้าตรงๆ เลยครับ มื้อนั้นครับ สำหรับของ อ.ดงนาเพลินมาปล่อยที่รัฐบาลครับ 16 ครับ มาครับ วงกลมให้พร้อม เพิ่นมาออกพี้นะครับเนาะ เอ้า พระอาจารย์นิรุตเพิ่นก็เข้าแตกคักแตกแน่ครับ มื้อนั้นครับ เอาบาดนี้ นี่เป็นรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินเด้อครับเด้อ สิสับกันไปสับกันมานี่แหละครับ บ่สับสนหรอกเนาะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดคนละคลิปครับ มันบ่มีเน็ตโหลดครับ คลื่นก็บ่มีครับ นี่ครับ มาดูบาดนี้ มาดูลาวพัฒนา มาดูลาวพัฒนาครับ อ.ดงนาเพลินกันบ้างครับ เดี๋ยวก็เชยเบิ่งอาจารย์นิรุตนำมือเก่านะครับ นี่ครับ ลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลินมานะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ ลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลินครับ มาอีกแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม มากันทุกผู้ทุกคนเนาะ ซอยกันทุกผู้ทุกคนครับ ซอยอาจารย์ซ่อมรถนำเนาะครับเนาะ รถกะฮ้างสิได้ย่างนี่ครับ มื้อนี้ตื่นแต่เดิก <laughs> โอ้ยครับ ตื่นแต่เดิกสิได้ย่างครับ ตอนนี้ตื่นมาครับ โอ้ แมวบ่ เฮ็ดหยัง โอ้ย แมวน้อยก็ขึ้นได้ฮะ ครับ ตัวนี้น้อยครับ ตัวส่ำนี้แหละครับ แมวน้อยก็ได้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่เบิ่งครับ อ่านครับ เอา นี่ครับ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของ อ.ดงนาเพลินเด้อครับนี่ อย่าสับสนอย่าลืมนะครับเด้อ เอา สับกันไปสับกันมาดีแล้วครับ มีสองอาจารย์เรียกเบิ่งเอาครับ เรียกดูเอา เรียกดูเอา บ่สับสนหรอกครับ คนซุมื้อนี่ฉลาดครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่สับสนครับ คนซุมื้อนี่ฉลาดแฮงครับ โอ้ยเนาะ ออกมายุ่งเจ้าของละบาดนี่ครับ ตัวน้อยๆ เอาขึ้นไปยังเนาะบาดนี่ครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ เอา นี่ครับ เป็นแนวทางลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลินครับ นี่ครับ เอา นี่ครับ 2425 2425 ปาด 25 22 42 85 55 82 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ เอา มาเป็นจั่งซั่นบาดนี้ มาดื้อแท้ นี่จะบ่ได้ตีกันซะบ่ฮะนี่ ฮะ เบิ่งครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลินครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งของพระอาจารย์นิรุต แมวน้อยสิตบ อุ้ย นี่ครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับ ของ อ.ดงนาเพลิน นี่ครับ แมวน้อยหยอกให้แล้วครับ เออ นี่ครับ ตัวนี้น้อยครับ หลายครับ 100 กว่าตัวครับ ซอยอาจารย์เลี้ยงแมวนำไปเด้อครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็น อ.ดงนาเพลินรัฐบาล ลงมาลูกหลาน ลงซะละ มันเหยียบ เออ เอาครับ เพิ่นบ่อยากลง เอา เพิ่น <laughs> จักสิว่าจั่งใดครับ เอา นี่แหละครับ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ เล่นกับหมากับแมวไปแต่ละมื้อนี่ครับ เออ มันหลายเนาะ อีว่างไดเนาะ อ้าว นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ สับไปสับมามีสองอาจารย์เท่านั้นแหละครับ อยู่นี่บ่หลายครับ เออ เป็นแนวทางรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอามาติดตามครับ ติดตามอาจารย์นิรุตอีกครับ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ อาจารย์นิรุตเนาะครับเนาะ ถามมันดูเมื่อกี้นะครับ เพิ่นมาลงให้เฮาครับ นี่นะครับ สิสับไปสับมามีสองอาจารย์นะครับเด้อ อย่าลืมนะครับเด้อ เอา เดี๋ยวจังเบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย นี่ครับ เอา เอฟซีอยากเบิ่งของ อ.ดงนาเพลินกันบ้างครับ เอา นี่แหละครับ ตื่นแต่เช้าฟ้าวอัดคลิปไปฝากเพิ่นไว้ครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ นะครับเด้อ นั่นบัดนี้ เอา นะครับ เอา ครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับผม อย่าลืมนะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับ เป็นไรมันแน่ เดี๋ยวผมจะกัดมันก่อนนะครับ เอา เอาครับ เอาอันนี้ลงก่อนครับ เอาตัวกวนลงก่อนครับ โอ้ย มันขึ้นบ่ได้เนาะครับ เอา แบบมันอยู่นะครับ ครับ เป็นแนวทางปิดท้ายกับพระอาจารย์นิรุตเนาะครับเนาะ เพิ่นเข้าคักเข้าแน่ครับ มีทั้งลาวพัฒนา มีรัฐบาลไทยใส่กันไปเลยครับ มื้อนี้ครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับ โทรเบอร์ คัดเบิ่งเอาครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปทุกคลิปแล้วครับ อันนี้เพิ่นคือสิลืมเขียนให้เนาะครับ บ่เป็นหยังครับ โทรสองหาสองอาจารย์เลยก็ได้ครับ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าฟ้าวอัดคลิปฟ้าวไปบิณฑบาตครับ รถฮ้างแล้วพี่น้องเอ้ย โยมพ่อโยมแม่เอ้ย อ้าว ตัวขาวก็ขึ้นมาบ่ <laughs> ขึ้นมาหยังดูนี่ อุ้ย มันเก่งแท้วะ ขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาหยัง อย่ามากวนพ่อ อย่ามากวนพ่อ หั่นน่ะ หาทู หาทู หาทูมาป้อน หาทูมาให้กิน นี่แหละครับ เอาชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ เอานัวหัวม่วนกับแมวครับ มันหลายครับ จะเฮ็ดจั่งใดครับ อันนี้โยมมาซอย วันนี้ เอาไปหรอ ว้าย ดึงไปหรอ <laughs> ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ แนวทางพระอาจารย์นิรุตครับ โชคหมานกันนะครับ สู่คู่สู่คนครับผม